ทรวงพาณิชย์ก็เลยเสนอครม.นะคะจะใช้งบประมาณ 900 ล้านบาท จัดมหกรรมขายสินค้าราคาถูกเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนนะคะ โดยจะเน้นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จะนำมาขายในงานนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำตาลทรายไข่ไก่เนื้อหมูและน้ำมันพืช นอกจากนี้ก็จะมีการช่วยเหลือผู้ค้ารายย่อยและบรรดาผู้ประกอบการโอท็อปนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ โดยให้บริการขนส่งสินค้าจากแหล่งผลิตไปจำหน่ายยังสถานที่ต่างๆ ที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ และถ้าหากว่าครม.อนุมัติตามข้อเสนอก็จะเริ่มดำเนินโครงการได้ในทันทีไปจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยตั้งเป้าจะจัดงานให้ได้ตำบลละ2ครั้ง อำเภอละ1ครั้งค่ะ ก็จะมีการเสนอที่ประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะนายฉัตรชัยชูแก้วที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และในฐานะประธานคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริง และพฤติกรรมทางการค้าของผู้ประกอบการสินค้านะคะ ไข่ไก่ไก่เนื้อและสุกรว่าขณะนี้มีการลงนามแต่งตั้งคณะทำงานย่อย3ชุดด้วยกัน ก็คือชุดไข่ไก่ไก่เนื้อและสุกรนะคะ โดยจะมีตัวแทนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาเร่งศึกษาข้อเท็จจริง เกี่ยวกับพฤติกรรมทางการค้าของผู้ค้าในตลาดว่ามีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม หรือไม่นะคะ เพื่อเอาผิดตามพรบการแข่งขันทางการค้า 2552 ต่อไปค่ะ
ทางด้านของปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะนายยันยงพวงราชนี่ก็ได้พูดถึงความคืบหน้ากรณีที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนายไตรรงค์สุวรรณคีรีมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาโครงสร้างการชดเชยราคาปุ๋ยทั้งระบบใหม่หมดโดยใช้เวลาไม่เกินสัปดาห์นะคะก็บอกว่าถือว่าเป็นการชดเชยทั้งระบบให้กับเกษตรกรทุกรายและไม่จำกัดปริมาณปุ๋ยโดยจะเริ่มในฤดูกาลปลูกข้าวนาปรังปี 54 นะคะที่เกษตรกรจะเริ่มใช้ปุ๋ยเคมีในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้และคาดว่าจะมีความต้องการใช้ปุ๋ยมากถึง 1.6 ถึง 1.7 ล้านตันและใช้งบประมาณมากกว่า 570 ล้านบาทนะคะ ส่วนการปรับขึ้นราคาปุ๋ยเคมีตามที่คณะอนุกรรมการพิจารณาราคาปุ๋ยเคมีได้อนุมัติให้เอกชนปรับขึ้นไปก่อนหน้านี้รัฐบาลได้สั่งการให้ชะลอไว้ก่อนแต่จะมีผลทันทีต่อเมื่อรัฐบาลได้อนุมัติแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ค่ะปิดท้ายที่